น้องๆที่ใช้โทรศัพท์กดติดตามคลิปใหม่ๆได้ที่นี่เลยนะครับ แต่ถ้าใครดูในคอมกดติดตามที่ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ คลิปใหม่ๆรออยู่นะครับ
ฮัลโหลที่40,000 ล้าน50,000 ล้านอะหาซื้อได้ยังบ้าเพิ่มไปอีกเลย20,000 ล้านดูซิมันจะขายไหมอย่าทำให้เสียอารมณ์เสียนะถามมันสิสะกดเป็นไหมเสี่ยกวงกออวงอกวงอ่ะอย่าให้เสียโมโหนะเร็วๆนะเสียรอคำตอบอยู่ ไม่ได้ดังใจเลยดีนะเสียมีลูกน้องจากลือสองคนเนี่ย อาปาอาลาไปหาอะไรให้เสียกินสิ
ได้ค่ะ
โหปลาร้าเต็มหน้าอ้วเลย
มีลูกชิ้นค่ะเสี่ย
โอ้ thank you หลายเด้อของโปรดเสียเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวค่ะเสี่ย มันอาจจะมียาพิษอยู่ในลูกชิ้นนี้ก็ได้ค่ะเสี่ย หนูขอลองตรวจสอบดูก่อนนะคะเสี่ย
ดีมากเลยอาลาลือรอบคอบมากเลย
ลูกแรกไม่มียาพิษค่ะเสี่ย แต่ลูกสองอาจจะมีก็ได้ ลูกที่สองไม่มีค่ะเสี่ย แต่ลูกที่สามไม่แน่ ลูกที่สามไม่มีค่ะเสี่ย แต่ลูกที่สี่กับห้าไม่แน่ สรุปปลอดภัยค่ะเสี่ย
โอ้กว่าจะได้กิน
เดี๋ยวค่ะเสี่ย ไม้นั้นไม่มีพิษ แต่ไม้นี้ไม่แน่ค่ะเสี่ย หนูขอตรวจสอบให้ก่อนค่ะ
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวหนูขอตรวจสอบทีละลูกเลยนะคะ หรือว่าพิษจะอยู่ในลูกสุดท้ายเราต้องตรวจสอบ มันก็ไม่มีพิษค่ะเสี่ย
ไม่เป็นไรเสียขอขอบใจลือทั้งสองคนมาก กินมันน้ำจิ้มนี่ก็ได้แล้ววะ อาปาหรือเก็บจานนี้ไปอาละหรือเอาน้ำมาให้อัวกินหน่อยสิ
ได้ค่ะ
โหปลาร้าเต็มหน้าอัวเลย
น้ำได้แล้วค่ะเสี่ย
ขอบใจมากเลยอาละ
เดี๋ยวค่ะเสี่ย แล้วถ้าเกิดยายอาลาคิดไม่ซื่อกับเสี่ยล่ะคะ
หืม
น้ำในแก้วนี้อาจจะมียาพิษอยู่ก็ได้ค่ะ หนูขอตรวจสอบดูก่อน
ฮะอีกแล้วเหรอ
ไม่มียาพิษค่ะเสี่ย
ขอบใจมากอาปา
นี่เธอหาว่าฉันวางยาพิษเสี่ยเหรอ ถ้าเธอหาว่าฉันวางยาพิษเสี่ย ฉันจะกินให้เธอดู
เฮ้ยอะไรอะไรใจเย็นใจเย็น
เสี่ยไม่ต้องมาห้ามหนูค่ะ หนูจะพิสูจน์ให้เสี่ยดู ไม่มียาพิษค่ะเสี่ย เชิญเสี่ยกินได้แล้วค่ะ
โอ้โห แล้วอัวจะกินอะไรวะเนี่ย
เสียเฉยๆค่ะเสี่ย
นี่อีกตัวนี่อีกตัว เสียเฉยๆค่ะ แมงวันเกาะ
มันยังไม่ไป มันยังไม่ไป
เสียเฉยๆค่ะ มันมากันเป็นฝูงเลยค่ะ
พอได้แล้วมันไปแล้วมั้ง
เสี่ยขาทานเค้กค่ะ
โอ้โห ของโปรดเสียเลยอะไรหรือป้อนเสียหน่อยสิ
ไดค่ะ เดี๋ยวนะคะเสี่ยโทรศัพท์มา ฮัลโหลแม่มีอะไร ทำงานอยู่ หุยงานดีแม่ เงินดีงานดีเสี่ยเขาใจดี ได้เดี๋ยวสงกรานต์กลับบ้านค่ะ ว่าแต่พ่อสบายดีไหมคะ อ๋อฝากบอกพ่อด้วยว่าคิดถึงคิดถึงค่ะ เดี๋ยวสงกรานต์ซื้อผ้าขาวม้าไปฝากพ่อเนาะ โอ้แม่แค่นี้ก่อนนะหนูทำงานอยู่บ๊ายบายค่ะ love love นะคะ อุ๊ยเสี่ยทำไมกินมูมามอย่างนี้ล่ะคะ